ธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์นฤมลปิกา
ค่ะ
เชิญเชิญต่อได้เลย ครับผู้ที่ไม่เสื่อมรอบ
เจ้าค่ะ
ได้ไหม จำได้เปล่า
ก็มีมีอยู่
หรือยังไม่มีพระสูตรก็เลยไม่รู้หรือยัง
ก็จะได้โดยโดยสรุปเจ้าค่ะ ของกับขอโอกาสเจ้าค่ะ ที่ในที่ท่านอาจารย์กล่าวกับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์เจ้าค่ะ
เอาเชิญ
ว่าอปริหานิยสูตรเจ้าค่ะ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเสื่อมรอบทำสี่ประการเป็นไฉนเจ้าค่ะ หนึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเจ้าค่ะ สองเป็นผู้คุ้มครองในทวารอินทรีย์ทั้งหลาย สามเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ สี่เป็นผู้ประกอบเนืองๆซึ่งมีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เจ้าค่ะ เป็นธรรมของพระอริยะเป็นธรรมชั้นลึกเจ้าค่ะ ข้อที่หนึ่งท่านอาจารย์ก็ได้สรุปไว้ว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลก็เป็นผู้ ที่ทรงฌานเจ้าค่ะ ได้ฌานแล้วทรงฌานแล้วก็บรรลุฌานแล้ว ทรงฌาน อยู่ในจิตตั้งอยู่ เจ้าค่ะ แล้วก็องค์อริยศีลขันธ์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลนี่คือ ข้อที่หนึ่งที่สรุปโดยย่อเจ้าค่ะ สรุปโดยที่ความเข้าใจของข้าพเจ้าเจ้าค่ะ ในในคลิปเจ้าค่ะ
สาธุ
ข้อที่สองก็เป็นผู้คุ้มครองทวารอินทรีย์ก็คือเป็นผู้ไม่ประมาทเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ก็กล่าวไว้ว่าตรงนี้ก็คือทรงฌานอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะ ก็
สาธุ
องค์ธรรมนี้จะควบคุมทั้งระบบเจ้าค่ะ เนื่องจากเป็นองค์ต่อเนื่องมาจากองค์อริยศีลขันธ์ที่สมบูรณ์ด้วยศีล แล้วก็ตั้งแล้วก็ คุ้มครองของ อาสวะกิเลสทั้งหลายเจ้าค่ะ ทั้งองค์นิวรณ์ห้า องค์วิตกวิจารองค์ปิติและสุขเจ้าค่ะ ควบคุมอินทรีย์ห้าพละห้าในในทวารทั้งหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ความยินดีความไม่ ความพอใจความเพลิดเพลิน นั่นก็คือฉันทราคะ คือต้องควบคุมในระบบ เจ้าค่ะ ควบคุมทั้งระบบนี่ก็คือ คุ้มครองในอินทรีย์ทวารก็คือ ฉันทราคะเจ้าค่ะท่านอาจารย์ โดยคุ้มครองทวาร ตากระทบ รูปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ตา หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบ โผฏฐัพพะ ใจกระทบธรรมารมณ์เจ้าค่ะ อันนั้นก็คือกล่าวย่อๆก็คือ ให้มีอินทรีย์สังวรเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ส่วนข้อที่สามก็เป็นผู้มีประมาณในโภชนะ
สาธุ
ท่านอาจารย์ก็กล่าวไว้ในคลิปว่าเป็นผู้ คือพูดเรื่องอาหารเนี่ยนะเจ้าค่ะ ประมาณในการบริโภค แต่ว่าในที่นี้พระองค์ก็จะกล่าวโดยธรรมชั้นลึกก็คือเป็นผู้ควบคุมตาเจ้าค่ะ หูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เจ้าค่ะ ก็คือก็ต้องทรงฌานอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ต้องทรงฌานอยู่เป็นผู้มีจิตตั้งอยู่ เจ้าค่ะ แล้วก็ เรื่องของกวลีกาลอาหารด้วยเจ้าค่ะ ในอาหารสี่ กวลีกาลอาหาร อาหารคือคำข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็ภาษาอาหาร อันนี้ข้าพเจ้าคิดของข้าพเจ้าเองเจ้าค่ะ มโนสัญเจตนาอาหาร แล้วก็วิญญาณอาหารเจ้าค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ เป็นผู้ประกอบเนืองๆซึ่งความเพียรมีซึ่งมีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เจ้าค่ะ ข้อที่สี่นี้ก็จะเป็นเรื่องของ เป็นผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ จึงเบิกบานตื่นตลอดเวลาก็คือ บรรลุธรรมมาแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แต่ว่า ก็ยัง ไม่ ไม่ประมาทเนี่ยเจ้าค่ะ ไม่ขอตกซบเซาให้มารเข้ามาครอบครอง ได้ก็คืออยู่ในสภาวะที่ ทำชั้นลึกก็คือทรงฌานอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะ โดยสรุปสี่ข้อนี้ก็คือ ทรงฌานแล้วจะไม่เสื่อม ได้ฌานแล้วก็ไม่เสื่อม ไม่ควรที่จะเสื่อมรอบ เพราะว่าทรงอยู่ในจิตตั้งอยู่ โอกาสที่ฌานจะเสื่อมทน แทบจะไม่มีเจ้าค่ะ เพราะอยู่เพราะอยู่ใน พระอรหันตขีณาสพในจิตที่ธรรม ก็คืออยู่ในมัชฌิมาในองค์สติปัฏฐานสี่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด